What the fuck? เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
โอเค
เฮ้ย
เจอเกอร์มาแหละ ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยเกมยังไม่ฮาเลยมาถึงก็ฮาแล้วโอ้ ก็อยู่กับ TenTimeCH Channel นะฮะ วันนี้มาในเกม Just Die Already yeah ก็นะฮะ โอ้ยเปิดเรื่องมาแล้ว
เชี่ย ดูหน้ามันไอ้ชิบหาย
นอนอยู่สักที่ไหนสักที่หนึ่ง
บ้านมันอะเออ
บ้านเฮ้ยมีขวดเขียวๆด้วย โอ้เกาจักระแร้เอาทะลุเสื้อผ้าเฮ้ยตื่นมาแล้ว อันนี้ นี่กด control right ลุกขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวถ้าไปลุงจะขี้เกียจไปไหน อะไรครับเนี่ยกด A กระโดด เฮ้ย ตื่นขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เราตื่นมาในบ้าน เฮ้ยทำไมมี4เตียง อ๋อ ลืมไปว่าเกมนี้มัน co-op ได้ด้วยนะฮะ ซื้อกับเพื่อนเล่นออนไลน์ได้นะฮะ อะไรเนี่ย ขวดเหล้า กด LB เฮ้ย ถือขวดมาได้
ถามหน่อย ประตูมึง
กด throw
ทำด้วยอะไร
เฮ้ย ขว้างได้นะฮะ หยิบจับสิ่งของ อันนี้อะไรเนี่ย กดดิ เอ้ยเฮ้ยเปิดมาอะไรเนี่ย แป๊บนึง หยิบมือซ้าย เอาขาเราขาด
ไอ้ ห่า
อ๋อ แล้วกดไม่ หยิบมาละ หยิบมาละเอ้ย ขาขาดทำไงอะ สวิง อย่างนั้นแหละ <laughs> ฟาดได้ ลุง ขาลุงขาดไปแล้ว กดกระโดดนี่ กระโดดได้ มีอะไรอีก เอากด B นอน เอากด A ลุกนั่ง อันนี้กระโดด เต้นด้วยเอาเห็นได้ยินเสียงไหมเนี่ย
อืม
<laughs> ซุปสีแดงอย่างงั้นเหรอ เอามือซ้ายหยิบมันสิ เชื่อ เฮ้แล้วก็กด สวิงไปdrop สวิงไว้นี่เอาเรากินซุปไม่ได้เหรอ เฮ้ยอันนี้ประตูใช่ไหม อันนี้อะไรครับเนี่ยห้องครัว เฮ้ยเร่ง เปิดแก๊สนะฮะ เฮ้ยทำอะไรดีเทน
โอ้
เฮ้ย
เราควร ทำอะไรก็ทำเลย
อ๋อเปิดแก๊สตีเปิดแก๊สตีสวิงได้ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ลุงเป็นซอมบี้หรือเปล่า
ทำไมเปิด
ถามหน่อยมึงเป็นซอมบี้หรือเปล่า มึงเป็นซอมบี้
<laughs> เฮ้ยลุง เลือดลุง อะไรครับเนี่ย
แล้วคนข้างนอก
แป๊บนึงอะ
มึงอยู่เฉยมั้ง
ไอ้ลุงหัวขาดลุงหัวลุงอยู่ไหนเนี่ย
มึงเข้ามาดิ
หยิบหัวมาดิ เอ้ยเอาทิ้งไปทิ้งนี่ไปเอาหัว โอ้โหแล้วขว้างหัวได้นะเป็นผีหัวขาดเลย เป็นผีกองกอยมีขาเดียวเย่กระโดดกระโดดดึงได้
เป็นไร
จากผีกองกอยหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
ไม่ใช่ผีกองกอยผีอะไรนะปกกะล่ง
กลัง
ผีภาคเหนือนะผีปกกะล่ง โอเคมาเปิดตู้เย็นดิตู้เย็นมีอะไรบ้าง
ลุงเขาเหนื่อยดิ
กดออกแม่งเล่นอย่างกันเนี่ย เอ้ย ทำไมแค่เปิดตู้เย็นทำไมมันอ๋อมันมีไอตัวนี้มันหนีบเราได้
ผมก็ว่าอยู่
เราต้องหาอะไรมาตีมันเฮ้ย
อะไรวะ
หาอะไรมาตีมัน เออ ตีมัน เอ้ย
ไฟไฟไฟ
โอ้ย
ไฟไฟ
เฮ้ยน้ำอยู่ไหนน้ำโดดลงน้ำมันเออ
ไฟ
เออเรากลายเป็นซุป
หาลุงนารูโตะ
มา เออเดี๋ยวยังไม่ได้ อะไรครับเนี่ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ้ยลุง
เอ๊ะ มึงควรตายไงไปนะมึงควรตาย
มึงควรตายไปซะลุงมึงไม่ควรมาทรมานตัวเองอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโอ้โหไม่เกรียมเลยไม่เกรียม
ออกไปจากที่นี่เถอะ
ลุงหันไปดิ ออกจากที่นี่เหรอ
แล้วดูประตูมันดิ
อันนี้อะไรเนี่ย กินได้กินได้เห็น เฮ้ย โอ้กินกล้วยแล้วแข็งแรง
โอ้โห
แล้วปลานี่ทิ้ง
กล้วยอันใหญ่ยาว
กล้วยอันใหญ่ยาวนะฮะ พี่ยังไม่คุ้นชินว่ะเออเดี๋ยวไอ้ปูมันหนีบเราอีกแล้วไอ้กวนส้นตีนนี่
ไอ้ห่า ที่ลุงจะไปทำปูล็อกเตอร์
สวิง สวิง สวิงอ้าวตายอะไรครับเนี่ยกูไม่ยุ่งกับปูแล้วไปออกไปไป I should be able to unlock the door with the golden key that should be around here somewhere อ๋อต้องใช้ golden key นะครับก็มันน่าจะอยู่แถวนี้เราต้องหากุญแจสีทองอย่างนั้นเหรอไหนว่ากุญแจสีทองเห็นเฮ้ยนี่ไง
สีซอง
เฮ้ยเจอละเจอละ
สง สัยลุงจะ เข้าออกด้วยกุญแจประมาณสัก1,000 ครั้งนะ
เหรอถึงต้องซ่อนกุญแจด้วยเหรอ
ปลด กุญแจสีทอง
ปลดล็อกกุญแจสีทองนะฮะ
อันใหญ่ยาว เหมือนกับประตูสีทอง
เพราะว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไร
เอ้ยระวัง
กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยคืออะไรเนี่ย ตบไปอ๋อสวิตช์ไฟ
เปิดไป
โอเคเราจะเดินออกไปอีกห้องนะฮะ เฮ้ย มีแกะด้วยอย่างงั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยว
ว่าแล้ ว
โอ้ยปิรันย่าเอ้ย ทำไมมีปิรันย่าในนี้วะ
ว่าบ้านลุงมันต้อง
นี่บ้านพักคนชราหรือ สถานอะไรครับเนี่ยชีววิทยาอย่างนั้นเหรอสัตววิทยาเหรอ
ว่าบ้านลุง
ทำไมบ้านลุงแล้วเหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ยังมีชีวิตอยู่อย่างงั้นเอาตายละ
โอ้ยลุง แบบ ลุงเป็นแมงสาบครึ่งตัว
เฮ้ย แม่งชาตินี้จะได้ออกจากห้องนี้ไหมเนี่ยแค่ออกไปนิดเดียวก็จะตายแล้ว ถือนี่มานี่คืออะไร
อ๋อ
กระดูกสันหลังของเราอย่างงั้นเหรอ
ไม่ มันคือปีนควาย
มันคือลำไส้เฮ้ยแพะแกะมันร้องฮะแกะมันร้อง ตีแม่งเอ้ย ตีกันไอ้ เต้นบีบอยเต้นบีบอยเลย บ้านพักคนชรามันมีถังอย่างนี้ด้วยเหรอ
มี
การลื่นล้มการลื่นล้ม
การลื่นล้ม
<laughs> บ้าหรือเปล่าเนี่ย
การลื่นล้ม
คนมันจะล้มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอในเกมนี้อันนี้เอ้ย
หาย
โอ้ยไฟดูด ระเบิดเลย โอ้ยทรมานจัดชีวิตนี้
ไอ้ห่า
ตายไปซะดีไหมเนี่ยเหมือนชื่อเกมเลยจะตายพร้อมตายตลอด มีกล่องสมบัติด้วยเฮ้ย เฮ้ย อาวุธ เราต้องไปต่อสู้เพื่อช่วยโลกงั้นเหรอ
ทำต่อสู้กับอะไร
ลองนี้ นี่ทุบกระจกเล่น
สวย
ทุบกระจกเล่นฮะ
ดูกระจกมันติดตัวเราด้วย
เอ้ย นี่บ้านคนแก่จริงป่ะเนี่ยทำไมน้ำมันแรงขนาดนี้แล้วทำไมลุงล่อนจ้อน
แล้วมึงดู ไอ้ห่า
<laughs> ลุงล่อนจ้อน ลุงโป๊แล้วลุง เราจะออกจากห้องนี้ยังไงเนี่ยอ๋อเราต้องเอาค้อนนี่นะฮะ
ไปทุบ
ไปทุบอันนี้นี่ไง
นี่แน่
เอ้ย
ชึบ
ชิ
เราออกจากหน้าต่าง
ว เนี่ยเราต้องนี่จะออกบ้านคือมันมีคนขังเราไว้ใช่ไหมมันเลยออกไม่ได้เนี่ย
ลุงเป็นไรเนี่ยลุงตายยากสุดละ
อันนี้
อย่าลงไปเลยเดี๋ยวเรา ก็เกิดมาอีก
What this is
ดูปลามีปลาอยู่ในนั้นด้วย
เฮ้ยมันมีไฟช็อต
เอ้ย
What the fuck ป้า มาจากไหนเนี่ย
มันเป็นไร
ป้าเดี๋ยวป้า เฮ้ยยายสิไม่ได้ป้าเอ้ยลุงมานี่
มันไม่ใช่บ้านเป็นหอคอนโด
สะพาน นี่ไงบ้านพักคนชราไง เราโดนไล่ออกจากบ้านนี้แล้วเราต้อง
ไปที่อื่น
แกไม่มีสิทธิ์มันไล่ฉันนะไอ้พวก คนแก่ มันนี่เลยไอ้
โอ้ยหำ
เจอหำอันล่อนจ้อนของฉันไปซะ <laughs> กูกิ้งตกแล้วเอาลุง stand up ขึ้นมากันนี่ สภาพนี้แหละ คนแก่นะ อ้าวได้โซดาอีกอันละ เอ้ยเดี๋ยวโซดาช่วยอะไรกินได้นะฮะ
เขาเอาไว้ดื่มกัน
กดกินดิ ดื่ม นี่ลุงดื่มจริงไหมเนี่ยทำไมกระจกมันแทงเฮ้ย เราสามารถเยี่ยวได้ด้วยนะคุณผู้ชม
เราไม่ต้องเยี่ยวหรอก
ลองเยี่ยวตรงนี้ดิ
เออเยี่ยวตรงนั้นเลย
เอ้ย เอ้ย ไฟดูด <laughs> เยี่ยวปุ๊บไฟดูดปั๊บเลย ลุง มาแล้วไอ้พวกคนแก่ทั้งหลายมี happy birthday ด้วยไม่ต้องกินเค้กนะไอ้แก่อันนี้ เจอซอมบี้ลุงแก่ไปซะ มานี่เอ้ย อ้าวตายแล้วเหรอ
เออ
เอ้ย
ไปทุบมันไปทุบมัน
อย่ากลัวไปไหน
เออ
ตายไปซะ เฮ้ยคุณน้องสาวหลานเฮ้ย มึงลงมาได้ยังไงอ่ะกูอุตส่าห์ล็อก ประตูมึงจากด้านบนแล้วนะ <laughs> ว่าไอ้คุณพยาบาลนะครับบอกว่าเราอย่าทำลายปาร์ตี้นี้นะ แล้วก็ going around hunting the other <laughs> อย่าไปล่าใครล่ะ
หนวกหู
opening present
หนวกหู
โอ้ช่างมันเถอะช่างมันมึงเตือนกูใช่ไหม เดี๋ยวไม่ฝนหรอกคนแก่จะตายอยู่แล้วจะมาเตือนอะไรเยอะแยะเอาไปกิน
อ่า
<laughs> ไปกิน
นี่นะ
ปาร์ตี้มันต้องอย่างงี้ไม่งั้นไม่มันหรอกไอ้คนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายเอ้ยถังขยะด้วย
เออ เองอ่ะมันก็แค่คน้ขยะ
เอ ย don't destroy my party เอ้ยไม่ต้องสนใจไม่ได้ทำลายอะไรแค่มัน เสริมสร้างความสนุกสนานให้พวกเราเองเฮ้ย แล้วอะไรเนี่ยทำไมขยะมันเกลื่อนขนาดนี้เนี่ยลุงกินเหล้ากันเยอะขนาดนี้เหรอฮะเจ้าของงาน
หืม
แป๊บนึงนะเจ้าของงานมานี่ดิ มันบอกให้เราป่วนงานนี้นะฮะ เจ๊นั่นบอกไม่ให้ป่วนเราควรจะทำยังไงดีเทน
ก็ไปป่วนไอ้โบคนบอกนั่นแหละ
ฮะ
ป่วนคนบอก
เราควรจะทำทุกหนทางนี่
นี
่ แก่แล้วอยู่นี่ One of you die <laughs> อ๋อมันมีคนตายแล้วมันเลยฉลองปาร์ตี้กัน ทิ้งไปไม่ไร้ประโยชน์จริงๆ ของขวัญ
เออ ห้าม
ของขวัญเป็นรังผึ้งเนี่ยนะ I will not tolerate this behavior any longer ฉันทนไม่ได้อีกแล้วหมดความอดทนแล้ว คุณต้องออกไป
อยากออกจากที่นี่
ฉันไล่แกออกไอ้แก you die และแล้วเราก็ได้ออกจากไอ้บ้านพักนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราทิ้งมาเป็นก้อนเนื้ออย่างนี้เลยเหรอ นี่ทิ้งเรามาเป็นอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะไป ใช้ชีวิตยังไงเนี่ย
โอ้ โห
ตื่นมาจากถังขยะ
เป็นคนจรจัด
อยู่นี่ มานี่แป๊บหนึ่งได้ไหม ไหนอะใครคุยเฮ้ยเรามีเพื่อนอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเรา มันคือตูเรา
นาย สวัสดีเพื่อน นายก็โดนไล่มาจีนะ ลุง เอ้ยไอ้หนุ่ม
มึงทำอะไรที่นี่
โทษทีโทษทีโทษทีหนุ่มโทษทีโทษทีโทษที โทษที
เฮ้ยมันเหมือนมีท่อ
เอ้จะเอไอ้ที่อยู่งั้นเหรอ โทษทีเพื่อน นี่ไงเราออก
เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้
มาจากบ้านพักชราแล้วเฮ้ยลุง
มันมีท่อ มีท่อเลย
กูออกมาแล้วเว้ย ขออีกสักป้าบหนึ่ง
นี่
เฮ้ยออกมาด้วยกันดิออกมาด้วยกันอยู่ด้านนอก
บาย
หายใจสะดวกดีออกมานี่เฮ้ย
รอเลย
นี่คือพวกที่รีไทร์ออกมา ออกมาแล้ว เฮ้ยมีร้านของเล่นด้วยนะฮะมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้เมืองนี้น่าสนใจไปหมดเลย โอเคเราแคสมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย ดูสิ
เออแล้วถึงก็
เฮ้ยเดี๋ยวมันขี่รถกันยังไงเนี่ย
คือรถมันปี้กันระหว่างขับนะ
รถมันปี้กัน เฮ้ย
เฮ้ย มึงอยู่นี่ไง
เดี๋ยวนะ นายขี้อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยรถจะชน
รู้สึกดี
รู้สึกดี
นี่
ฉันจะตายแล้วสินะ นี่ก็เป็นขอทานเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้งอย่าเพิ่งเด้ง อย่าเพิ่งเด้งสิหนูกระดูกหักหมดแล้วโอ้ยเลือดไหลโอ้โห เหลือขาเดียวเป็นผีพวกกระโลง
โอเค ยังไงจบที่นี่ยัง
โอเคนะฮะก็ สมควรแก่เวลาแล้วเรามาเจอกับลุง ชื่อว่าอะไรดีเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะลุงเนี่ย
อันนี้
แม่งชื่อโคตรยาว
ชื่อว่าลงโทนี่แล้วกัน
ลุงโทนี่ ก็สวัสดีฮะลุงโทนี่ก็ ขอ bye bye ไว้ครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้ากับ TenTimeCH กับลุงโทนี่นะฮะใน Just Die Already เราจะไปป่วนเมืองนี้กันนะ
บาย